สวัสดีค่ะ โอ้ย หนาวแฮงพี่น้อง ก็หนาวอยู่ แดดกี่ตัว สวัสดีค่ะ ไม่ได้ลงคลิปตั้งหลายวันพี่น้อง สบายดีแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทย ชาวลาว แล้วก็ชาวทุกหม่องทุกบ่อน บรรยากาศดีๆ แบบนี้เนาะคะ ใบไม้ก็กำลังโป่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ หน้าสดไปเลย จะเข้าสู่ฤดูร้อน เข้ากันเลย สิเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะพี่น้อง ดอกไม้ก็กำลังบาน ซุมอันบานแล้ว แต่ว่ามัน ถ้าดอกบานมันเหี่ยออก มันก็สิเป็นใบเขียวๆ ขึ้นอ่อนๆ แต่เช้าแฮงค่ะพี่น้อง ร้านค้าเขายังบ่ทันได้เปิด เพราะว่ามันเวลา 8 โมงเช้า ยังปิดอยู่เลย แต่หนูเป็นคนตื่นแต่เช้าค่ะ ก็เลยพามาย่างชม เพราะว่าเราคนทำมาหากินเนาะ จริงๆ แล้ววันนี้ก็มีงานรำวันสงกรานต์นะคะ ที่เมืองไอน์โฮเฟินนะคะ พี่น้อง FC เด้อ เพราะว่าบ่เห็นเจ้าภาพเพิ่นติดต่อมาอีกเทื่อหนึ่ง ต้องมีการย้ำให้แน่ชัด เพราะว่าเรารับงานผ่านพี่สาวอีกคนหนึ่งที่เขาติดต่อมา แต่ว่าเขายังไม่ได้ย้ำงานนะคะพี่น้อง เราก็ต้องเอาความชัวร์แล้วก็เอาความแน่นอนเนาะค่ะ เพราะว่าจริงๆ รับงานใส่กับเป้นะคะ พอดีคุณแฟนบ่ได้มา น้องก้อยก็เลยต้องให้เจ้าภาพย้ำมาอีกทีหนึ่งว่ายังตกลงคำเดิมอยู่ในสัญญากันเนาะค่ะ คันบ่มีสัญญา เฮาก็บ่ไปแล้วพี่น้อง เพราะว่าการรับปากเปล่าสัญญาว่าจ้างกัน อันนี้รถทำความสะอาดเด้อพี่น้อง เสียงดังแน่ ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟยามเช้า ร้านกาแฟก็มีอาหารเช้านะคะ พุ้นนะ ร้านขายขนมเค้ก หรือว่าขนมพวกเค้ก เบเกอรี่ ดื่มกับกาฟงกาแฟ ก็ว่ากันไปนะคะ ดอกไม้ก็เริ่มใบมันโป่งแล้วพี่น้อง แรกๆ ก็มีแต่ดอกเด้ แต่ว่าบัดนี้มันเข้าหน้านี้แล้วนี่เห็นไหม อันนี้ก็ยังสวย มันเข้าหน้า ใบไม้เริ่มโป่ง เริ่มเขียวงามละ สิเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง สิไปซื้อของใช้ก่อนนะคะ พุ้นนะ กอไผ่ข้อยโป่งคือยังบุนี่หน่อไม้ข้อย <laughs> หาแต่แนวกินนะพี่ วันนี้ก็ทำไอ้นั่นค่ะพี่น้อง เอาอ่อมเครื่องในไก่ใส่ดอกผัก ผักไอ้กวางตุ้ง ที่มันขึ้นนำข้างทางนะพี่น้อง แซ่บๆ ใบเหลืองๆ ยอดเหลืองๆ นะคะ มาเบิ่งแฟบซักผ้าค่ะพี่น้อง เอาไว้ซักผ้าที่บ้านนะคะ แฟบซักผ้า ของใช้ของสอย แล้วก็ครีม น้องก้อยก็เคยซื้อไปบ้านเฮาอยู่เด้พี่น้อง ยา ผ้าเช็ดถ้วยเช็ดจาน ผ้าแพรขนหนู ซื้อไปไว้บ้านเฮาเนี่ย ฮอดผ้าปูเตียงพุ้นละ เอาไปฮอดใช้อยู่บ้านคุณแฟนอยู่เมืองลาว ลาวแหน่ ไทยแหน่ คือว่าหน้าร้อน เมืองไทย เมืองลาวหน้าร้อน ผ้าปูเตียงก็แบบเย็นๆ แหน่จั่งซี้นะคะ พวกครีมอาบน้ำ นี่สิให้คุณแฟนไปเรียนตัดผม สิได้ซื้อไปให้เพิ่นนะพี่น้อง เพิ่นมักตัด อันเพิ่นเก่ง แบตเตอเลี่ยน ตัดผม 3 in 1 เนาะ ครีมอาบน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ โดฟของนีเวีย เราได้เรียบร้อยแล้ว ซื้อของที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้แฟ้บซักผ้ากับไดร์ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันกำลังสิโป่ง ใบไม้กำลังโป่งเด้เนี่ย เขียวๆ กำลังโป่ง ป๊าด กอไผ่พี่น้องนะ คือสิบ่ทันออกดอก มันบ่ทันฮ้อนแฮง ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ มันยังหนาว คือสิหน่อไม้คือสิบ่ทันออก อันนี้เราเดินเลาะมาด้านหลัง นี่ก็เป็นร้านกาแฟ ร้านข้าวจี่ อันนี้เป็นวันเขาทำงาน เขาก็สิเปิดน้ำพุขึ้นนะคะพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ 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 กอไผ่ ฝรั่งเพิ่นปลูกไว้งาม แต่ว่าหน่อมันออกมา คนไทยก็มาลวก แล้วก็มาทุบๆ ต้มแกงเท่านั้นตั๊ว แต่ว่าบางบ้านเพิ่นก็ให้เฮา เพิ่นว่าเอาไปกินแหน่ มันโป่งหลาย ส่วนมากฉันมีแต่ถางถิ่มเนี่ย เขาเจ้าบ่เคยกินเนาะค่ะ แต่คนไทยเฮาเอามาหมก เอามาแกงหน่อไม้ บรรยากาศดีมากเลย มีแดดอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเย็นๆ บ้านเฮาก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแล้วค่ะ เพราะว่าฮ้อนแฮง เห็นพี่ติ๋มมื้อเช้าโทรถามกับพี่ติ๋ม พี่ติ๋มว่า โอ้ย แต่มันฮ้อนหลาย อ้าวหลาย ก็เลยว่า นั่นแล้ว ว่าซั่น คันฮ้อนแฮงๆ เทื่อหายใจบ่ออก เป็นจะตายคือหยังนี่เด้ มันแบบว่าแดดอย่างเดียวสิ ถ้าแดดด้วยแล้วก็มีลม มีลมพัด ยังว่าพอมีแฮงแหน่ นี่ตั้งหน้าตั้งตาแดดอย่างเดียว เราก็จะเดินไปทางซูเปอร์มาร์เก็ต มันกำลังโป่งค่ะพี่น้อง ใบไม้กำลังโป่ง ตอนแรกๆ ก็ออกดอก พอดอกโลนเบิดแล้วก็ใบไม้โป่ง ตะมุตะมิขึ้นมา พู้นล่ะค่ะพี่น้อง ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกา ถึงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้ซุมมันโป่งใหม่นี่ก็สิเหลือง ร้านเฮ็ดเล็บกับร้านขายจักรยาน รถผู้เฒ่า พาพี่น้องมาเที่ยวชมในเมืองช่วงเช้าๆ นะคะ บรรยากาศดี ไม่ค่อย คนก็บ่ค่อยพลุ่งพล่านปานใด เพราะว่ายังเช้าอยู่ ยังเช้าอยู่ บรรยากาศดีมากเลย อันนี้ร้านอาหารนี่ค่ะ อยู่ในคลิปก็เคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วเด้นี่ ร้านอาหารข้างหลัง ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่ง อันนี้เขาเรียกว่าดอกกุหลาบพันปี เด้อเขาเอิ้น นี่เด้พี่น้อง เบิ่ง อันจุ่มๆ มันนี่คืออันดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะ คือดอกไม้บ้านเฮานี่เขาเอิ้นดอกกุหลาบพันปี สีงามเด้อนี่ เห็นดอกไม้ช่วงหน้าร้อนนี่ออนซอนค่ะ บ่ว่าสิเป็นทั้งแปลงดอกทิวลิปอยู่ทางเกอร์เคินโฮฟนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเนเธอร์แลนด์ ดอกไม้ปีนี้ก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสได้ไปทางพุ้น พอกลับมาฮอดก็เลยบุกงานก่อนนี่ ดอกอันนี้เหลืองๆ นี่เห็นบ่ คลิปเช้านี้ก็สิฝากกับพี่กับน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า อากาศเย็นพอดีพอดี พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีปีใหม่ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง ทุกหม่องทุกบ่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ